สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU เสียงไพศาลนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมสุดหล่อคันนี้นะคะ ต้องบอกนะคะว่าเป็น V-Cross นะคะที่มาพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะจะเป็นเกรด ZP นะคะ ราคารถอยู่ที่ 1,156,000 บาทนะคะ ก็มีสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์สีดำสีเทานะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนั่นเองนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ จะเป็นสีเทาดำแล้วก็สีเงาตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนรังผึ้งตรงนี้นะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนวัตกรรม Aerodynamic นะคะ ก็คือลดแรงเสียดทานนะคะทำให้วิ่งลู่ลมนะคะทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งนั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ โอเคค่ะ ส่วนล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กสีดำเงาเลยนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นั่นเองก็จะเป็นก้านแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ด้านข้างที่เห็นนะคะ จะเป็นซุ้มล้อนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้เข้ากับชุดแต่งรอบคันนั่นเองนะคะมือจับก็จะเป็นสีเทานะคะ เหมือนกันเลยสีเทาดำนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็น 3 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เกรด ZP อยู่นะคะ มือจับนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Highlander เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ด้วยเป็นชุดแต่ง V-Cross นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับมือเปิดประตู แล้วก็ซุ้มล้อด้วยนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าเกรด ZP เนี่ยให้อะไรมาบ้างค่ะสำหรับเกรด ZP นะคะกุญแจนะคะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ สามารถล็อกกับปลดล็อกนะคะ ได้จากกุญแจเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ แผงด้านข้างประตูนะคะ จะเป็นดีไซน์แบบมิอุระดีไซน์นะคะ เกรด ZP นะคะ V-Cross นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำน้ำตาลนั่นเองนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะคอนโซลหน้านะคะจะเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสวยมากหรูหรานะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะคะลดการสะสมของความร้อนนะคะ สีเบาะก็จะเป็นสีดำนะคะ ผสมสีน้ำตาลแล้วก็ตรงช่วงนี้นะคะ จะกระชับตัวมากนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านซ้ายก็จะควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะควบคุมความเร็วนะคะ สามารถล็อกความเร็วเนี่ยได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอนะคะ ตรงนี้คือกว้างมากนะคะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะทำให้ดูสวยงามยิ่งกว่าเดิมนะคะ หน้าจอนะคะ ถ้าเป็นรุ่น ZP นะคะ หน้าจออยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะแอร์นะคะ จะเป็นปรับอุณหภูมินะคะ แยกซ้ายขวานะคะ จะเป็นปรับแบบอิสระนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบนะคะ Type C นะคะ ก็คือสาวก iPhone เนี่ยก็คือสะดวกสบายมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา ถ้าใครไม่ชอบเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ดูเป็นเกรด M ได้เลยนะคะ ภายในคือหรูหราสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ V-Cross 3.0 เกรด ZP นะคะครอบครัว Isuzu เนี่ยใช้เงินออกรถอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ และบอกข่าวดีนะคะสำหรับสุขยกบ้านนะคะ ได้ขยายเป็นสุขยกตระกูลแล้วนะคะ ก็สามารถไปติดตามที่หน้าเพจ Isuzu เสียงไพศาลได้เลยนะคะ ว่าใครสามารถใช้สิทธิ์ได้บ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะคะ หรือว่าอยากจะปรึกษาเอกสารนะคะ ว่าทำอาชีพเนี้ยต้องใช้เอกสารอะไรก็สามารถทักเข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย